สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูกกันหรือเปล่าคะ
อันนี้พี่สาวค่ะ
แม่ลูกกันค่ะ
แล้วขวดนี้มันใส่อะไร
อ๋อเชื่อนะเนี่ย
อ๋อ น้ำชาค่ะลูก
ชา
แม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
อันนี้ โอ้เริ่มมาเมื่อวานแล้วลูก
แล้วพอเมื่อวานก็เริ่มของเมื่อวานอีกที
อากาศมันร้อนนะเนาะ
ถึงสงกรานต์เลยลูก
หนึ่ง ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปเรื่อย
แป๊บนึงยังไม่ได้สั่งอะไรแป๊บนึง
ให้ชิมให้ชิม
ๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาขายเอาไว้ขายดี
อ๋อไม่เอาไม่เอาขายเอาไว้
ไม่เป็นไร
กว่า
ขาย
ค่ะ ให้ชิม นี่ของเจ้าดังนครนายกนะคะ
ไม่เอาแม่ เออขายเดี๋ยวบอกเดี๋ยวโฆษณาให้เอาไว้ขายดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะไปชิมก่อน
อ๋อ
ลูกสาวชอบมาก
เท่าไหร่คะชุดเท่าไหร่คะ
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่
นี่ลูกสาวเหรอคะที่บอกว่าลูกสาวชอบมากและชี้มาก
ลูกสาวชอบมาก เมื่อกี้แม่เห็นน้องเดินมาโอ๊ยใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมเหมือนจะใช่
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่อ้าว สรุปว่าไงดี
สรุปใช่หรือไม่ใช่
เมื่อกี้ไม่เห็น ไม่เห็นดำเหมือนน้องเขาว่าเลยอ่ะ ไม่เห็นแก่เลยอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เห็นแก่
ดำอ่ะนี่โดนด่านี่
มึงเอาเอาสองคนน่ะไปรวมกันในคนเดียวแต่ปกติก็ปิ้งก็ก็สมมติว่าเราก็ปิ้งเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ถุงรอ
เอา รวมหมดเออ
เป็น
ขายเลย
เพิ่งเสร็จเมื่อกี้
ชุดชุดชุด
สะดวกสะดวกใช่ไหม
เองลูก
แม่
คะ
จ๋า
แต่เจ้าดังอ่ะเขาหมดตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะ
แม่ออกมาบ่ายสี่โมงครึ่งลูก
อ๋อ
อ๋อเออยังไง
อ่ะ
หมดกี่โมงหมดบ่ายห้าโมงเย็นของอีกวัน
สี่โมงสิบห้า
เอาให้หมดแล้ว
อ่า
เก็บค่ะ เอานี่ไปกินนี่
เพราะ
เพื่อนเรียก
อ๋อเก็บ
ว่าเมาเพราะว่าเมา
เก็บของกลับบ้านเพราะว่าจะกินแหละ
แล้วนี่จะมีปิ้งมีย่างต่อไหมหรือหมดแค่นี้
มา
มาแค่นี้ค่ะขายแค่นี้
เอาหมดแค่นี้
แม่หาแล้วนี่คือ
ให้เจ้าที่เหรอแม่
เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อสาธุ
ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ลดนะเราก็เลือกเจ้าที่ได้แบบ
เจ้าที่เขาชอบ
แป๊บนึงนะ
เหมือนกัน
เก๊กฮวย
มีที่แปลกกว่านั้นเหรอหนูในแก้วมีแตงกวาอยู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลง
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาแล้ว
แล้วหลงกัน
จำแก้วไม่ได้ค่ะ
อ๋อเอาไว้เป็น mark เอาไว้เป็น mark
แม่ก็เลยใส่แตงกวาในแก้วเบียร์ตัวเอง
เอาดีๆเดี๋ยว
ใช่
ช่วงนี้
ขอดูหนูขอดูหน่อย
ช่วงนี้มันร้อน
เนี่ยค่ะ
ยังมันก็แบบจำไม่ได้
อันนี้เก๊กฮวยนะเก๊กฮวยมันมีแตงกวาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกินไปกินมาจำแก้วตัวเองไม่ได้
อ๋อ เก๊กฮวย ไม้
เอา mark เอา mark ไว้
ช่วง
เย็น
มาร์คมาร์ค
นี้มันร้อนลูก
อ๋อ
เออเลิศเลิศ
เออรสอ่ะอืม
แม่แล้วทำไมแม่เปรี้ยวแต่งหน้าแบบโอ
อ๋อ้ เมื่อกี้สวยกว่านี้อีกร่างหมูแล้วหลุดหมดเลย
แม่เป็นคนชอบกินเด็กค่ะ
โอ้
กินเด็กไม่มีแฟนนะเนี่ยโสดเลือกได้
ไอดอลมาก
โสด
จ้า
กูชอบมากกับการที่บอกว่าแม่เปรี้ยวนะแต่งหน้าเนี่ยแม่ตอบว่าแม่เป็นคนชอบกินเด็ก
อืม
อ๋อไอดอลมาก
นี่ไง สามคนมีคนแต่งหน้าอยู่คนเดียว
เพราะว่าชอบกินเด็ก
ชอบกินเด็ก
แล้วอย่าหาเด็กแถวนี้นะแม่กินไปหมดแล้ว
อ๋อยังไง
นี่ก็กินไปแล้ว
ยังไง
อีพี่มิวบอกว่าให้เติมคำว่าโรกเข้าไปข้างหน้าด้วย
เนี่ยเรียกผัวใหม่เรียกผัวใหม่
ไว้ขอบคุณนะคะ ผลไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ ทำเองหรือเปล่าคะคุณพ่อจริงเหรอ
ปั้นเองเลยเหรอ
คุณพ่อเก่งอ่ะ พวกหนูนะไปถ่ายรายการทำลูกชุบอะมาสิบครั้งแล้วอะ
เป็นลูกเละ
ไม่เคยทำได้เลยอะพ่อ
นี่ทำมาสิบห้าปีแล้วมันทำ
อ๋อทำมาสิบห้าปีแล้วอันนี้แยกยังไงคะผักต่างๆที่เป็นเรียวๆแล้วเป็นต่างๆสีมันคืออะไรบ้าง
อ๋อเหรอคะ
อันนี้อะไร
พริกอย่างเดียวเลย
มะเขือม่วง
อันนี้อะไรคะ
แล้วแต่จะคิดพริกอย่างเดียวเลย
แล้วแต่จะคิด
แตงกวา ไอ้ข้าวโพด
พูดถึงเด็ก
แครอท
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้แก้วมังกร
แต่จริงๆเราทำพริกอย่างเดียวพูดถึง
ทำพริกอย่างเดียว
ทั้งหมดนั้นคือพริก
แค่ลายสี
แต่ว่า
พริกจินดาไงพริกเออมัน
พริกเจ็ดสีพริกเจ็ดสี
แล้วกูเดาไปเรื่อยคุณพ่อบอกพริกอย่างเดียว
พริกอย่างเดียว
แต่จริงๆเราทำพริกอย่างเดียว
เด็กๆเขาก็เดาอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ไหนใครเอาอะไรบ้าง
ไม่แต่ว่ามึงรู้ใช่ไหมว่าไส้เหมือนกันหมดอันนี้มึงรู้เนาะ
อ๋อ
อันนี้พวกมึงรู้กันเนาะ อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้ว่ามันจะเป็นกลิ่นแตงโมเป็นเนื้อมะม่วงเป็นมะละกอเลยเหรอ
อันนี้มึงรู้กันเนาะมึงแล้วมันเหมือนมีกลิ่นผลไม้จริงๆอ่ะ
เพราะว่ามันอยู่ข้างร้านนี้
ผมไม่อยู่ละอ๋อไม่ใช่เพราะแม่ปอกมะละกอสุดๆเลยร้านนี้
ฉันจะซื้อชมพู่สามแพ็คห้าสิบหรอ
สามพันห้าสิบหมดทุกอย่าง
อันนี้คือถั่วอะไรทำไมมันเป็น
ฮะ
อ๋อลูกชุบ
นี่ชิมไหมชิมไหม น้ำปลาหวานพี่อร่อย
อ้าว
โอ๊ย
อันนี้ห้าสิบเนาะนี่ห้าสิบ
จริงๆ
ทำไมไม่แกะแอปเปิ้ลนะ
อ้าวเดี๋ยวนะพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลพี่อร่อย แม่ค้าใจดี เร็วลูกอร่อยจริงๆลูกแม่นำเสนอน้ำปลาหวาน
ไม่มึงแล้วทำไม
แล้วร้านนี้ทอดไก่รอ
หรออ่ะต้องชิมละ
ทำไมอันอันอันอยู่ข้างในกับอันนี้ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
มันมันน้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลแท้
ไม่เหมือนกันไหม
อันนี้ปลอมเหรอ
เอ้า
อันนี้คือคนละยี่ห้อหนู
อ่า
อันนี้พี่ซื้อมาจาก
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงละ
ยังไงนะ
แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
ยังไงนะคุณพี่
อร่อยอร่อย
ยังไงนะคุณพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงนะกูสับสนละ
ยังไงนะ
อันนี้คืออร่อยมากของดีมากแต่ไม่ได้อยู่ในที่ขาย
อันนี้ก็อร่อยลูก
อ่ะ
อันนี้คือน้ำตาลแท้จากจากต้น
อ่า
อ่า
มะพร้าวแต่อันนี้คือน้ำตาลโตนด
อ่า
อ๋อ
โอ้ยแม่แม่
แม่ให้
โอ้ย
ไม่ได้ใส่ถุงให้ด้วยดิ หนูเดินถือไปไงอ่ะ
แม่แม่แม่นึกว่าจะกินไปด้วยไง
ซอสอะไรนะคุณพี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไก่ย่างกระเทียม
ไก่ย่างอะไรนะ
กระเทียม
กระเทียมเหรอกระเทียมไม่ใช่กระเทยเนาะ
กะทิ
กระเทียม
กะทิ
กะทิกระเทียม
กะทิ มึงไม่อ่านบ้าง
ทำไมกูได้ยินว่ากระเทยไอ้กระเทียมวะ
เขาได้ยินกะทิหมด
อ๋อเหรอไก่ย่างอะไรนะ
กระเทียม
เนี่ย
ครับ
อ๋อกะทิครับอ๋อ
ต้องตะโกนดังๆ
ได้อันนี้บอกใคร
เดี๋ยว เขาไม่ได้บอกเขาบอก
อ๋อมึงต้องตะโกนดังๆอันนี้บอกใคร
บอกเรา
อืมอุ้ยดู
ด้วยด้วย
ตับยังย่างกะทิเลย
ตับดิ ดูตับดิ
พูดดี เออแล้วเขาก็ย่างกะทิชุบชุบน้ำกะทิอีกทีหนึ่ง
เออตับดูน่ากินมากเลยอ่ะเอออินเสิร์ต
insert insert
มันต้องเล่นกล้องใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่เออเออเออทำไงนะทำไงนะเล่นยังไงนะ อ่า
อ่า ได้ได้ได้ อันนี้ไงยายมิวแตงโมปั่นเอามายายมิวเขาอยากกินแตงโมปั่นร้านนี้เพราะเขาบอกว่าเขาแคะเม็ดให้ด้วย
หรอ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยร้านคุณพ่อร้านคุณแม่ดูน่าทานคุณโอ๊ยเหนื่อยไหมคุณแม่แค่ไหม
อ๋อน้ำแผนกแคะเม็ด อันนี้แผนกปั่น
ไม่เรา ต้องรอคุณพ่อปั่นเสร็จทีละรอบ
ใช่
อ่า
กว่าจะคุยได้
ต้องค่อยพูด
ต้องรอปั่นทีละรอบก่อนอ่ะเริ่มคุยได้แล้วขายแต่แตงโมเหรอคะคุณพี่
เออ
ครับผม
คุณพ่อของคุณพ่อใส่อะไรบ้างอ่ะใส่นมไหม
ผมอายุ ไม่เยอะแล้วเรียกผมพ่อตายเลย
เรียกพ่อหมดใครที่เคารพเราเรียกพ่อหมด
สองแก้วนะครับ
เนี่ยหนู หนูก็เรียกพ่อเนี่ย
เดี๋ยว
พี่อายุเท่าไหร่
สี่ครับ
สี่เท่าไหร่นะ
อ่าสี่สิบสี่คุณพี่อ่ะคุณพี่
สี่สี่มีลูกไหม
ลูกยี่สิบสี่ครับ
มีลูกยี่สิบสี่ไม่ต่างจากพวกหนูเลย
อ่ะ เออเนี่ยก็เป็นพ่อแล้วไง
หมายถึงลูกหรือคุณหรือพ่อ
เออ หมายถึงว่าหนูมีลูกไม่ต่างจากพี่เลย
เออ หนูเอาสองแก้ว อาสามก็ได้
อีเนส่งซิกมาอีกแล้ว
คือระหว่างที่ปั่นอยู่เมื่อกี้อ่ะคือคุณพ่อคงกว่าอ่า
คุณพี่
คุณพี่
เรียกน้องแล้วกัน
เออคุณพี่เขาอะเออมีลูกแล้วไงก็เลยแต่ว่าเอออยากจะชมในความสวยฉันก็เลยปั่นไปด้วยแล้วก็หันมาชมฉันไปด้วยอะไรอย่างงี้แบบว่าเออเธอเที่ยวไทยใช่ไหมแบบ
อ่า
เธอเที่ยวอะไรนะ
ฉันจะใจ
เธอเที่ยวไทย เธอเที่ยวไทยใช่ไหมตัวจริงสวยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสวยมาในทีว
เออสวยกว่าในีทีวีแล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นเธอเที่ยวไทยจริงๆเพราะสวย
อ่า
ต้องมองซ้ำอีกที
ใช่ไหมต้องมองซ้ำอีกทีเลยทำไมอะกระเทย
หรอใน ในทีวีไม่สวยเท่านี้หรอ
ในในในทีวี
ในทีวีเป็นยังไงหรอ
ไม่ไม่ไม่สวยเท่านี้ครับ
ในทีวีเป็นยังไง
ดูเหมือนกับ
เหมือนกับอะไรคะ
ไม่ไม่ไม่
พูดได้เลยพูดได้เลย
ดูเหมือนกับอะไรคุณพี่
เหมือนลิงครับเหมือนลิงครับ แกซนอ่ะ
อ๋อโซนโซนหมายถึงโซนหมายถึงโซน
อ๋อซอน บอกให้พูดได้ไง ไปเลยไปไป เออในทีวีเหมือนแบบพูดได้เลยอ่ะพูดได้เลยเหมือนลิงอ่ะ โอ้โห
ไม่มึงและคุณพี่อ่ะพูดเหมือนลิงอ่ะคิดว่าปั่นน้ำอยู่อ่ะตะโกนด้วยเหมือนลิง
เหมือนลิงอ่ะ โซนหมายถึงโซนใช่ไหม
แกก็แรงไป
ตลาดถนนคนเดินเทศบาลนครนายกนะคะตลาดดีมากแล้วพอมาล่มๆพอแดดร่มลมตกชิล
จ้ะ อืม ใช่
ลม
มาก
เดินดี
เย็นเออลมพัดแบบ
มันควรจะเป็นแบบนี้แต่ว่าตลาดเราบางทีแบบว่าเออเพิ่งตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเดินกันมันก็อากาศร้อนวันหลังต้องเดินเวลานี้ตลอด
เออ อ่าใช
ก็คือถ่าย่วันละสามตลาดจบ
เอ้ย
แล้วก็ดูแบบผู้คนก็คือคักกำลังดีอะเดินได้สบายๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
และของหลากหลายมาก
โธ่แล้วตลาดนี้รู้จักพวกเราเยอะนะพ่อค้าแม่ค้ารู้จักทั้งนั้นเลย
อ่า ใช่ก็เลยได้คุยได้อะไรกันยกเว้นร้านที่ปั่นน้ำเราต้องมีระยะในการที่จะคุยกับเขาเพราะ
ใช่
เออ
ว่าเขาปั่นเสร็จปุ๊บเราค่อยคุย
ต้องเงียบ
แล้วเหมือนเขารู้อะว่าช่วงไหนเป็นคุยช่วงไหนเป็นนินทาเป็นแบบอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
จังหวะแบบปั่นเนี่ยจะเป็นถามอะไรแบบ
อ่าจุ๊บซิบจุ๊บ
จริงๆ
เออจุ๊บเจี๊ยบ
ซิบ
จริง
จุ๊บเจี๊ยบเออมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาปั่น
อืม
ๆอ่า
แล้วเขาก็ถามนี้แบบเธอเที่ยวไทยใช่ไหมแบบ
อ่า
เออ
ใช่เพราะแบบโอ้ตัวจริงสวยกว่าในทีวี
อ๋อ
แล้วก็เออตอนตอนมันเหมือนจะแบบต้องดูอีกครั้งนึงว่าใช่ไหมอย่างนี้
จะ
อ๋อแต่อย่าไปเรียกเขาพ่อ
อืม
ผมยังอายุน้อยอยู่เลยครับ
แต่มีลูกแล้ว ก็เรียกพ่อไม่ได้เหรอ
เรียกพ่อได้เรียกพ่อได
อ่าเหรอ
เคารพด้
้
เออ
วยความเคารพ
เอ
อ่ะพอ
เออ
อ
เขาถามว่าอุ้ยเจนนี่
ใช่แล้วพอพอพอีเครื่องปั่นหยุดปุ๊บนี่ก็
สวยกว่าในทีว
เหมาต่อ
มาต่อ
เหมาบอลละลายงานพี่ๆเลยว่านี่ระหว่างเขาปั้นเนี่ยเขาแอบถามฉันแล้วเขาแบบเขาไม่มั่นใจเพราะมันสวยกว่าในทีวีไง
อ่า
เออ
ว่าใช่เทยเที่ยวไทยไหมทำไมถึงสวยกว่าในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อีพี่ก็อยากรู้ไงก็มีความอยากรู้เรื่องแล้วยังไงคุณพี่ในทีวีมันเป็นยังไงหรออย่าง
เออ
เออ
เงี้ย
เออ
พูดได้ไหม
พูด
เขาก็ดูอึกอักนิดนึงแล้วก็ดูอึกอักนิดนึง
ใช่มันเหมือนแบบ จะพูดดีหรือเปล่า
พูดได้เลยพูดได้เลยค่ะพ่อพูดได้เลย
คือมันเหมือน เหมือนลิงอะ แต่หยุดปั่นแล้วนะ
แต่ตะโกนมา
คือจริงคือจริงๆแล้วอะพอหยุดปั่นอะควรจะต้องเสียงเบาเพราะคุยกันธรรมดาได้ตอนปั่นอะตะโกนคุยกันได้
เออ
เออ
เออแต่พอหยุดปั่นปุ๊บเหมือนลิงอะ
คือแบบ
พอพูดเหมือนลิงคิดว่าอะไรเหมือนลิงอะ
หน้าเท่านั้นแหละอี
ดีนะเขาพูดต่อว่าเขาซนมากใน
เอ
อ๋อ
รายก
อ
โซนเหมือนลิงเป็นแบบวัยซนวัยน่ารักนี่ไง
าร
แต่เหมือนลิงมันกระแทกหูไปแล้วอะมันฟังชัดแบบ
ขนาดไม่ได้ปั่นน้ำนะ
เออ
อ่ะก็เลยคิดว่าอ่ะมอบตำแหน่งคำคมกระแมให้กับคุณพ่อร้าน แตงโมปั่นไปเลยนะคะคำคมกระแมที่ว่า
ค่ะ
เหมือนลิงอะ
ไม่ได้ปั่นไม่ได้ปั่น
ไม่ได้ปั่นแล้วหรออ๋อไม่ได้ปั่นแล้ว
ส่งท้ายหน่อยน้องสาว
อ่ะ
ช่วงนี้จำอะไรไม่ค่อยได้
อืม
ช่วงนี้จำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจำนำ
อืม
โอ้โห
เป็นช่วงร้อนเหมือนกัน
เออหน้าร้อนมันร้อน
อากาศร้อนเหรอ
อ่ะร้อนเงิน
อืม
สัปดาห์หน้ารอกระเทยไปเที่ยวไหนต่อนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อากาศมันร้อนนะนะต้องรีบไปแล้วแหละ
เทยเที่ยวไทย